สวัสดีครับพบกับช่อง เอ หนึ่งสองห้า สวัสดีชาวไทยที่เข้ามาดูประเทศ เอ หนึ่งสองห้า ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เจ้าโช้ค Yss Gza ที่หลังจากการใช้งานไปแล้วประมาณ 1ปีหน่อยๆนะครับ อ่า ปกติจะเจอแบบ รีวิวแกะกล่อง ผมมารีวิวการใช้งานเลยครับ ว่าใช้มาแล้วปีหน่อยๆ จะเป็นยังไง มีรั่วมีซึมมีแตกไหม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเค ดูจาก ทรง ผมว่าโอเค สวยแน่นอนเรื่องความสวย ตัวนี้เป็น เอ่อ โช้คความยาวประมาณ สามสี่ศูนย์ เดี๋ยวผมให้ดูกล่องครับ กล่องยังอยู่ครับ นี่ครับ สามสี่ศูนย์ Black Red เป็นตัว Gza Yss Gza นานไม่นานดูฝุ่น นี่ครับ ขนาดอยู่ในห้องนอนผม ฝุ่นเกาะหนาอย่างนี้แสดงว่าใช้มานานแน่นอน <laughs> โอเค กลับมาดูที่โช้คดีกว่า นี่ครับ ใช้งานหนึ่งปีไม่มีน้ำมันซึม คราบน้ำมันสักนิดเดียวเลยครับ ไม่มีรั่วครับ แล้วแบบ ยังโอเคอยู่ครับ ดูฝั่งนี้ครับ ยังสวยครับ ไม่มีรั่ว ถามว่า feeling การใช้งาน โช้คตัวนี้ผมได้มาในราคาประมาณ สองพันสามร้อย บาท ซื้อจาก เอ่อ Lazada นะครับ ช่วงที่มันมีเทศกาล แบบพวก สิบเอ็ด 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 อะไรประมาณนี้ครับ ก็ได้ราคาถูกลงมาหน่อย อันนี้หลังจากใช้งานมาหนึ่งปี ถามว่าใช้ดีไหม โอเคเลยครับ คุณเสียเงิน สองพัน หน่อยๆ แต่คุณภาพโช้คนี่แบบ คุ้มได้คุ้มกับเงินที่คุณเสียแน่นอน สำหรับสายงบน้อยไม่มีเงินไปซื้อแบบโช้คแพงๆ ก็ตัวนี้ครับจบจบ ส่วนสเปคตัวนี้ก็จะปรับได้แค่ เอ่อ แข็งอ่อนของสปริงเท่านั้นนะครับ บอกเลยครับตัวนี้คุ้มแน่นอน น้องๆที่แบบ กำลังจะตัดสินใจซื้อโช้คงาน สิบ เอ ยี่สิบ เอ ห้าสิบ เอ ผมว่าซื้อตัวนี้ดีกว่าครับ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ราคามันเหลือประมาณเท่าไหร่ ลองหาข้อมูลดู ดูครับ ข้างในก็จะเป็นแกนดำ นี่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เอ่อ เอาไว้ปรับแข็งอ่อนที่เป็นเกลียวสปริง ปรับได้แค่สปริงเท่านั้นนะครับ ครับ ส่วนนี่ครับ แกนก็จะประมาณนี้ สปริงแดงแกนดำ เอ อยากมาดูรีวิวอ่ะ ตัวใต้กระบอกแทงก็เป็นอย่างนี้ ส่วนถ้าเกิดจะมาใส่เอง สิ่งที่ปาดก็คือตรง ตรงนี้ครับ ตรงกระบอกแกน แล้วก็ตรงนี้อาจจะมีนิดหน่อย ส่วนที่หนักๆก็คือ ตัวบางโคลนตรงนี้ครับ จะปาดค่อนข้างยาก แล้วก็เก็บข้างตรงนี้นิดหนึ่ง ส่วนข้างในตรงตรงนี้ไม่ไม่ต้องทำอะไรเลยใส่ได้เลย ตรงสปริงค่อนข้างจะแบบพอดีครับ ใส่ง่ายครับตัวนี้แค่แบบปาดตรงนี้แล้วก็ข้างในตรงกระบอกอย่างเดียว เดี๋ยวจะให้ดูทรงครับ ทรงค่อนข้างโอเคนะครับ มันก็จะสูงกว่าโช้คเดิมนิดหนึ่ง โช้คเดิมผมไม่แน่ใจว่ามัน สามสองศูนย์ หรือว่า สามสามศูนย์ ตัวนี้เป็น สามสี่ศูนย์ ส่งได้ บอกเลยว่าคุ้ม ตัวนี้คุ้ม แล้วก็ตรงนี้ครับ เราสังเกตตรงนี้จะมีสีลอกนิดหน่อย เนี่ยครับ สีลอกนิดหน่อย ส่วนตรงอื่นก็โอเคหมดครับ รถใช้งานลุยไม่ลุยก็ดูตรงบางโคลนครับ ลุยขี้โคลนมาเลยนะครับ บอกเลยตัวนี้อย่างคุ้ม ถ้าเกิดงบน้อยงบประหยัดแล้วก็ของแท้ทน ทนแน่นอน ทนแน่นอนครับ ตัวนี้จบจบครับ Gza นี่ดูกระบอก ไวเลส Gza ส่วนทรงกล่องก็จะประมาณนี้ฮะ ก็กล่อง สิ่งที่แถมมาก็มีตัวคล้ายๆหกเหลี่ยม เอาไว้ขัน ขันปรับ ปรับไอตัวสปริง เท่านั้นครับที่แถมมา ก็ สองพัน หน่อยๆ บอกเลย คุ้มแน่นอน เมื่อเทียบกับโช้คเดิม ใช้ดีกว่าโช้คเดิมหลายเท่าครับ feeling เปลี่ยนขับเร็ว ปลอดภัย โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ช่อง เอ หนึ่งสองห้า ด้วยนะครับผม โอเค สวัสดีครับ